จ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง วันนี้เฮากำลังเดินทาง สิไปรับ น้องพลอยกับป้าพิช พี่น้อง ไปรับพยาบาลพิเศษ <laughs> มาดูแลพ่อเสี่ยง ไปเบิ่งพี่น้อง ไปฮอดไปลงรุ่น
ใกล้แล้วล่ะ
ไปแล้ว
ประมาณอยู่
อยู่สนามบินเด้อพี่น้องสนามบินร้อยเอ็ด
3-4 โล 5 โลนี่ประมาณ
อ้าวฮอดแล้วเด้อพี่น้อง สนามบินร้อยเอ็ดจ้ะทางเข้า สนามบินบัดนี้ ไปอีกจักหน่อย ตักโลแล้วจากปากทางไปฮอด สนาม อากาศยานร้อยเอ็ดมา พี่น้อง
13 โลทั่วเนาะก็ไปฮอดนี่เนาะ
ตามโลด
สอง
เที่ยงลงไปเนาะ พี่น้องคน
คนก็มารอหลาย
เที่ยงมาฮอดไปเนาะ
ก็แล่นออกซ้ายอีกก่อน
สงสัยบ่ทันฮอดดอกเนาะ
ก็แล่นออกซ้ายอีกก่อน
บ่ทันเห็นรถด้วยๆอยู่ เนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะกลับมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ มาโผล่ทางพี่แล้ว
โอ้พุ่นเชียงบินแล่นลุดๆอยู่พุ่น
โอ้ยนั่นมาแล้ว
มาแล้ว
แม่นบ่นั่น
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นน่ะป้าเข้าไปเบิ่ง
เจ้ ไปไป
เอ้ยมาแล้วโอ้ยแม่แต่สวัสดีอยู่
โอ้ มาฮอดพอดีพี่น้อง
อ่อนครับพี่น้องเกือบบ่ทัน เกือบบ่ทันเกือบบ่ทัน เกือบบ่ทัน
เยียบบ่ทันน้อง
เห็นพอดีพอดี
โอ้ยแล่น
กำลังสวัสดี
ลงรถ ลงรถ
โอ้พุ่น
กันขาว่ากัน
จวดจวดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
เกือบบ่ทันพี่น้อง
ได้เห็นกันตื่นเต้นเราเครื่องบิน
อ๋อ
เป็นเครื่องบินบ่
แต่ว่าเคยขี่เราเพื่อน
คือเป็นคันสีแดงๆสิ
เออก็ที่เดียว
พี่น้องคนก็มาหลายคนอยู่ครับนี่ มารับพี่รับน้อง โอ้ บัดว่าเนาะเฮา บ่เห็นดูเนาะ คนก็อยากมาเบิ่งคือกันล่ะ
เครื่องบิน
เออ
บันไดเพิ่นกำลังไปแล้วไปเบิ่งน้องก้อยสิลงไป ไปเบิ่งน้องก้อยกับไปติด
บันไดมันแล่นเข้าไปสุบกันเลยบ่หึ เห็นเขาเจ้าสุกออกสุกเข้าอยู่นั่นแหม
แย่ไปอยู่
เข้าไปใกล้บ่ได้ สุกออกสุกเข้าอยู่ เทียบท่าอยู่ เป็นของไผตอนหมู่เจ้าไปกรุงเทพก็ขี่คันนี้ติ คันแดงๆนี่ติ
คันนี้ล่ะสีแดงนี่ล่ะ
ชี้กันนี่ล่ะ
อ๋อ
คันแดงๆนี่ล่ะ
มันกว้างบ่ถึงหั่น
กว้าง
ติ พอ40-50คนบ่นั่งหั่น
โอ้
พอแล้วเนาะ
ติ
ถึง200
ปาดมันคือพาขึ้นคนขึ้นได้ล่ะหึ
ล็อกแน่นอน
ล็อกละ3คนสองฝั่ง
เอาเบิ่งกันน่ะ
บ่นั่งแหย่กันอยู่ติฮอด100 200
มาไปน้องพลอย
บ่แย่ได้
หึ
จะเป็นบ่ไผบ่มันนี่ล่ะ
บ่มันก็บ่ไปบ่มาแต่ว่าบ่กว้างบ่กว้าง
ติ สิบ่มันซ้ำข้าวต้มติซั่นดอก
ค่อยบ่
เว้ยเป็นไกลปานนี้สิตาดีปานนั้นบ่ฮีนี่
ตาบ่ดีปานนี้
เออ แต่แว่นตาขยายก็บ่ถึงเด้อ เออ เดี๋ยวเบิ่งคือกันไปเบิดแหม เอ้าเดี๋ยวถ้าเขาเดี๋ยวก็มาฮอดดอก
เอาผู้ใดสิตาดี
ต้องจำได้แท้ๆคันลงบ่
เขาเจ้าก็รอเลี้ยวหาพี่น้องเพิ่น ญาติพี่น้องมาแต่ทางไกลเนาะ จากกรุงเทพกรุงไทยจากเมืองนอกเมืองนา มารอรับ เอ้าบ่โดน น้องพลอยกับสามีมาฮอดที่ จังไปลัดนำกันครับ โอ้คนลงมาหลายอีหลีวะเนาะ เลี้ยวไปเชียงคือเชียงบ่ใหญ่ล่ะคนบ่เป็นร้อยขึ้นที่ตีเที่ยวนี่ รวยๆอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเห็นนั่นน้าพิษกับน้องพลอยอยู่
สารโดยทางท่าอากาศยานร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับท่านสู่จังหวัดร้อยเอ็ด11ตำบลน้ำเรื่องน้ำพระสูงใหญ่พระไหมสาเกตบุญพระเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคล
เห็นไปล่ะ
งามไหนบุญถึงพระชัยเขตตกแต่งของกุลาลองมาทราบข่าวของบริ
กำลังมา จ้าแม่นสีดำ
ท่านผู้โดยสารสามารถสอบถามข้อมูลโรงแรมที่พักสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดบริการโดยนำสถานีโฮเทลชั้นต่างๆท่าอากาศยานร้อยเอ็ดขอบคุณค่ะ
โอ้ยยกมือใส่กันเสย
Good morning, ladies and gentlemen.
คุณ หมอมาแล้วคุณหมอ มาแล้ว
Right from the Department of Airport, welcome all of us to Roi Et Province.
เพิ่งมาจากตลาดตลาด
For more information, please contact the information counter. Thank you.
ไป
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับมาโอ้
นะ
ไปเฮา
ร้อยตัว
เดี๋ยวถาม
โอ้
200
สิบ่นแปด200พุ่นบ่
แต่ประมาณนั้น
โอ้โหคนมาบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มาจากตลาดพะนะ
มายังน่ะ ไม่ของคนปีใหม่เจ้าอยู่
ไม่
บ่แม่น
เจ้
บอกจะมีโป้
โอ้
แม่ได้ยินว่าปิดว่า
<laughs>
ปิดไป
เอารออยู่ข้าวกัน
คือบ่แสดง
คือบ่
คืออยู่คืออยู่
คืออยู่บ่
เออคือไปตาไปอันรอน้ำโขงได้อยู่ดอก
ยอม
โยกเด้คนเรื่องลาก
ไอ้เก็บเดียวมา
ฮะ
อยู่บ่เอาบ่นั่น ตอนนี้พี่น้อง หลับแล้วเกือบเป็นบ่ทันเชียงบิน
น้องแม่ว่า ไปหยังมานะเครื่องบินถึงก่อนนั่น10 นาที
อ๋อหอดเร็ว
แม่นเลย
เมื่อวาน
ไปบ่หอดบ้านดอกหิวข้าว สิมากิน ไปย่างปลาเผามีเบิด
ที่สเปนแม่
เพิ่นปลูกผักไว้พร้อม โอ้ผักปลอดสารพิษพี่น้อง งามแท้ ปลูกผักไว้กิน เอาหยังแหน่แม่น้องไผเฮาตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ส้มตำเผ็ดๆ อยากก็คุณวะ
เดี๋ยวตัวใด
เออ ตัวน้อยพะนะค่อยว่ะ
น้องก้อย
โอ้
เอาส้มตำเผ็ดๆให้น้าแหน่เด้อ
ตำปูปลาร้า
เอาแบบเผ็ดๆ
ตำป่า ไก่ย่างเขาสวนกวางเสียงนั่น
เดี๋ยวงอกใส่งอกว่าหิวข้าวสิ
หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวเด้ตักคงมาไปเลย ลูกจ้ะ
มาเป็นถาดเลย
มื้อนี้ลูกน้ำของเขาร้านอาหารเด้อพี่น้องมื้อนี้
เปิดมีสอนกินเป็นบ่ มือคือเก่าแหละ
นี่ถนัดมากละ
เอามากเลย
ฝ่ายบริหาร
ไป
ย่างไก่รอตำ
ตำถาดตำถาด
ส้มเนาะ
บ่รอกันกินก่อนนะจ๊ะเอามาแล้วเนาะ
ตำถาด กิน ห้องทองทา
กินห้องต่อ
เมนูอาหารเพิ่นก็พุ่นล่ะครับ ยาวข้าวเน่า
ล้างมือกัน
ปันผ่าพระเวท เอาถ่ายข้าวกันห่วง จัดเลยน้องก้อย น้องก้อยหิวข้าว จัดการโหลดดีละกินก่อนเลย
กินง่ายก็ไม่เอาลงอก
จมว่าเสียหิวอีหลีเด้อพี่น้องมาบ่มีปีมีคุยนำเนี่ยไหนมาก่อนนำกันนั่นก่อนเด้อ
แต่บักหุ่งกับท่านมาหิวแห้ง
เอา
หิวแห้งแล้ว
คือว่าสร้างสมตำตำสมเพิ่นอยู่
ให้เพิ่นมาทีหลังก็กินทีหลังจ้ะ
ไปเรื่อยๆว่าเตี้ย
เขาจำเศร้านี่มั้ย
กินอันนี้อิ่มแล้วก็กินส้มตำเล่นในดอกกิน
แก้วปลาแดกกับมีเด่น
เพิ่มปลาแดกบองบ่
มาแล้ว แซ่บ
ก็สิแซ่บ สารบ้านเฮา
เดี๋ยวออกมาปีก
เดี๋ยวบอก
ค่อยว่ากินที่เดียว
มาถึงไปไหม
มาเด้อซี่สมองสมบัติแล้วครับ
เนี่ยเนื้อตรงนี้
กินของง่ายนำกัน
เด้อพี่น้อง หิวแห้งแล้วล่ะอดบ่ได้แล้ว
หูฟื้นขึ้นนิดหน่อยพุ่นละ เป็นเนาะคุณหมอนี่แซ่บบ่เนาะ อร่อยไหมน้องพลอย
อร่อย
อร่อย กินไรๆล่ะ
จับมือ ต้องไปจับมือ
สายนี่มีแต่พยาบาลมีแต่หมอมีแต่พยาบาลพี่น้องไอ้บ่มีตำรวจมีครูนำเพิ่นดอก สายแม่น้องไผ
กำลังนี่
ก็สิอาศัยลูกเขยเอาเนาะ
มีบ่
นี่อยู่ เอาเคย
อาศัยลูกเขยตำรวจเอาติลูกเขยครูเอาติ
โอ้
เอามันจะมีบ่ล่ะ
เฮา
ก็นั่นล่ะ มันสิได้บ่ล่ะพี่น้อง
เออ
ลูกเคยก็ได้ คือมีซีรี
เอากำลังเสิร์ฟมาเรื่อยๆเย็นๆเด้อ
ซีรี แต่ละคนจ้ะ
ใจเย็นๆใจเย็นพูด
เอาสิวางหม้องใดล่ะบัดนี้
เอามองได้เอาเขา ว่างมองแล้ว โอ้เดี๋ยวใส่ทางที่ตก
เอาเราเด้องานนี่
จำอย่างนั้น
ตำถาด
ถาดถาด
ตำถาด
โอ้
ถาดตำกันมาหน่อยจ้ะ
เด้อลงรุ่นเลย
เอากินกินกิน ตามสบายเลย
แนวแซ่บ วางน้องไฟมาตะโตะ
วันนี้มาครับนาที
พ่อ บ่พ่อดอก
ฮะ
ครับหลานสาว
กินแล้วไปกิน
อยู่สนามบินแวะไปกินของก่อนครับ
มาเด้อ
ตามหอดบ้านหอดบ้านหอดเทียนเลยถ้าเทีย
โอ้
นั่นก็ดี
ต้มไก่ตัวนี้
มันสิหิวโพด
เอาใจเนี่ยกระดูกหมู
แม่นอยู่บ่
แซ่บกระดูกหมูกันจ้ะอังขนมสิ
เตี้ย ต้มไก่ล่ะข่อยว่านี่
เอาจัน
นั่นน่ะ โอ้
แม่นเออนั่นดิกระดูกหมูต้น
เตี้ย บางซั่น
ว่าใช่ไหม โอ้ยว่าสันว่าชีดอกไข่ตาบ่ดีว่าใช่ไหม
ตาข่อยบ่ดี
แต่ละแก้วเป็นลาสับ อยู่นั่น
เป็นได้แม่น้องไฟรสชาติคือต้มปลาน้ำโขงเจ้าบ่
เป็นไง
ก็แซ่บอยู่จ้ะ
แบบเป็นคนละอย่างเนาะ
น้ำ ตำถาด
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิไปพุ่นล่ะครับพี่น้องสกลนคร ไปนำกันเด้อ FC สุหมองสุบอนล่ะครับ ไปขึ้น บ้านใหม่ของคุณนิโก้เพิ่น
ส่วน
ทางบ้านโนนเบน
เอาแต่ตัวนี้ล่ะในแจ่วปลาแดก
ตำบลซิงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พ้อกันที่พุ่น
ตอนแรกแม่น้องไฟว่าสิ หนองคายสกลนครพนมแล้วจั่งสิมาสารคาม บัดนี้เลยตรงมาสารคามก่อนจ้ะ
เพราะว่า
แต่ว่าทีมงานบ่าวแอก็สิตามมาอยู่
มาซองเมืองพญเสี่ยงพญเสี่ยงบ่สบาย
ตามหลังมา
ก็เลยได้มาพี่ก่อน
มาเบิกของ ด่วน
ก็เอาบ่ปานพี่น้อง
เอา เอ้ย เพิ่นเอามาใหม่เป็นได
อันนี้ตำถาดจ้ะ
ตำถาดที่ซื้อเพิ่น
เพิ่นเอิ้นตำถาดเนาะ
ตำถาดคือใส่ไข่นำคั่น
ตำถาด
เจ้
ถาดเป็น
ใส่ไข่ห้างพร้อม
ข้าวปุ้น
นี่บักหอย ต้มมันนี่แซ่บ
สุดยอดจ้ะ ต้ม กระดูกอ่อน
ต้มกระดูกอ่อนบ่ต้มไก่แม่น้องไผว่าตัว
แซ่บ น้องไปว่าแม่น้องไปว่าต้มไก่ไปน่ะ
<laughs> โอ้ยกะตาบ่ดีเนาะข่อยว่าติ
จักแบบ แซ่บอยู่
มันส่งคือกัน
แม่นเลย
คุณหมอเพิ่นนี่ส่วนมากเพิ่นสิกิน ไก่เป็นหลักครับหมอเพิ่น กินง่ายๆ
เดี๋ยวแนวของคนมันตั้งอันนี้เด้ แต่มื้อหน้าติดไก่น้ำก็เลยกิน
โอ้ยังบ่ทันอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
มันหมด
น้องพลอยสั่งตำโคราชมาอีก
โคราช
โอ้
มาเด้อโอ้เป็นตาแซ่
ครับ
จะแซ่บแท้เด้
บแต่ตำโคราช น้องบ่จ้ะ
กำลังเกียงจักรกำลังทำงานช่วงนี้ขอใกล้บ่ได้
แค่เอาน้ำ
ฟังได้ก็ขออนุญาตกินข้าวน้ำหมูกันเด้อพี่น้อง
เอามา
FC สมองทุกบ้านแล้วครับมาแซ่บๆกันครับช่วงเช้าๆ
โคราช จับอิ่ม
เป็นไดแซ่บบ่
อิ่ม
อิ่มบ่
แซ่บ
พร้อม
จากที่หิวหิวอิ่มจน
ว่ามันเยี่ยมบอกเลยเหรอวะเจ๊
แม่
ไปเราเดินทางกลับบัดนี้
ป้าบัดนี้
คุณหมอเพิ่นไปไสล่ะคุณหมอ
ล้างมืออยู่
โอ้ล้างมืออยู่พาพี่น้องเดินทางกลับน้ำกัน นี่งาม
โอ้สแกน เอาเท่าไหร่นะครับ คันก้อนนี้ก็คันก้อนนี้
สั่งมื้อนานุ่ม
คันก้อนนี้
ตอนนี้10 ขีดสิ
320ครับ
อะไรก่อน
3
โล4 โล 3ครับโล 290
โล
โลสาม
3 เอาอย่างไรมันเดิน
สอง
2 โล
ครับหนึ่งสองครับผม
2 โล
เกียงในว่าเอาเด้อเกียงในจะเอาไปคันสม
ได้ครับได้ครับ
สวยๆ
เนี่ยงามโอ้
แถมให้น้ำแน่เด้อ
แน่นอน
ค่ะ
แถมนี้เด้อเสียเพิ่นว่า
เปิดร้านไหม เปิดร้านไหมเสียยอง
ลูกหลานน้องผู้ควงนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ครับ
ร้านคุกโขก เปิดร้านไหม
โอ้มื้อนี้ขายหมดแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิดครับเบิด
โอ้แสดงว่านวดเตรียม แถมแล้วแถมอีกนวดเพิ่นว่า พี่น้องกูโคก
ไม่ที่ด้านหอดครับ
ร้านโคกโขกตลาดนัดร้านโคกโขก
มันสิบ่ได้เบิดเลยติ กระเทือนให้ก็ยกให้เลยเพียงละเท่า
ได้หมดเตียนนั่น
อันนี้แถมให้แถม
เออ
เตรียมหมดเลยพอดีตัว
เออ นี่คือจักบาท
แถมให้ครับ
นี่คือจักบาทคือเพียง
เตรียมซะตี
แถมรถให้20 บาท
พูนโอ้ทั้งแก่ทั้งแถมโอ้ขอบใจหลายๆล่ะ
มา เป็นจักบาทละบัดนี้
เป็น
ขายดี แม่น้องไอสิซื้อไปเฮ็ดสมไปฝากคุณนิโคพี่น้อง วันนี้ว่าลาบเดี๋ยวสิเฮ็ดสมไปฝากคุณนิโค
เลือดเทียมว่าเอาเล่นเหรอครับ
บ่จ้ะ
เอาอยู่ดอกเอาเลียเทียงน้อยเนี่ยเทียหันไปหันมาเทียขึ้นจากนั่นนะแต่ว่าเชียงในบ่เอา
เอาติ เออแม่นเราเก็บไปฝากลาบจักหน่อยพี่
อาเทียขึ้นไปขึ้นมาเอาจะค้ำกันนะว่าสิบ่ใครอยู่ติดตัว ให้แม่น้องไผฟักก็ได้ดอก
แม่น้องไฟเสียบ่
แม่น้องไผกินนำกันนี่แหล้วเนาะ แม่น้องไผฟักให้ก็ได้บ่ยากกับส้ม
เราผมฟังให้ครับ
เอาเรียกแต่เปียกกัน
เอาบีนำเด้อเพิ่นว่า
แกหมดครอบครัว
แกมาครัวพี่
เจ้
มันมาใส่จุยนี่เด็กขอบเตือนนี่นะเฮ็ด
โอ้ยสิบ่คักปานหยังสิแล้วเนาะ
มีแก้วพร้อม
เจียวพร้อม
จักมื้อหนึงเฮามาเถอะเว้ย
มีเครื่องพร้อม
ขอบคุณครับผมครับ
ไปเข้า
ไปเฮ็ดซอย มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดพอเที่ยงแล้ว
เสียงเอียนเพิ่นบ่ทุกคน
ไก่เข้าไก่บ่ได้น้องพลอยก็เป็นหวัด
เป็นพ่อน้องพลอย
เป็นหวัดคือกันหมดยังไง
หยัง
พอเที่ยงกินข้าวไปมัน
มาให้
ซื้อไก่
ซื้อปิ้งไก่มาฝาก
เออ กินไก่มาฝาก
ไก่มาฝากว่า ให้กินโปรตีนสิหมอ เนี่ยแนวของแม่ม่วนดอกอันปิ้งไก่พอเที่ยงกินได้บ่
กินไก่แล้วพี่น้อง กินข้าวใบมะขามกินบ่ได้เด้ หวานบ่ได้ต้องกิน
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
น้องพลอยซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางมาฝาก
มาตอนนี้เรียกเขา ตอนเอาปีกมัน
กินเยอะไปกินเหลนไว้กินกับข้าว
กินเล่นโลดกินเล่นได้กินเล่นโลด เรียนกินเล่น
กินเหลน
นี่เอานี่พอเอา
เฮ้ยเรามา
มาตอนไหนเอา
กินก็ซอยจุอะไรซอยจุก็ซื้อมาได้กินว่าพอ
กินจังได
ลาบ
อยากแล้ว
อยากก็จะกินตัวเนาะ
อยากยังล่ะกินมาเจเลยมันกินได้บ่
คลิปนี้ก็ไปหาปลาพิษกับน้องพลอย มาเยี่ยมพ่อเสี่ยง เมื่อยอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องกินข้าวบ่ได้จ้ะ กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ดีจ้า
<laughs>